กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิเชษฐ์
เชิญท่านพิเชษฐ์ครับ
เชื้อเมืองพานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับท่านเห็นผมเป็นคนเหนือใช่ไหมครับ ถึงให้ผมพูดทีหลังเนี่ยลงชื่อก่อนนะครับ ท่านประธานครับ ก็ถึงจะเป็นคนภาคเหนือก็มีความห่วงใยในความเดือดร้อนของพี่น้องชาวใต้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคนเหนือแล้วกันนะครับที่ เห็นความเดือดร้อนแล้วก็ทนไม่ได้นะครับท่านประธานครับ ผมอยากจะเสนอให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาน้ำท่วมภาคใต้อย่างยั่งยืน นะครับก็ มีโครงการ Golden Act Special Economic Zone นะครับอันนี้คือเขตเศรษฐกิจพิเศษ ขวานทองคลองไทยภาคใต้นะครับก็ ป้องกันน้ำท่วมภาคใต้อย่างถาวร นอกจากป้องกันน้ำท่วมอย่างถาวรแล้วภาคใต้ก็จะเป็นศูนย์กลาง การค้า ศูนย์กลางการเดินเรือใหม่ของโลกนะครับท่านประธานครับมีจังหวัดกระบี่นครศรีธรรมราชพัทลุงตรังและสงขลา ทั้ง5จังหวัดนี้ นะครับจะมีคลองไทย2เส้นนะครับแล้วก็มีคลองเล็กอีก2เส้นเป็น4คลองเชื่อมกัน อันนี้อยู่ในตะเข็บ ของ5จังหวัดนะครับคือกระบี่ตรังพัทลุงสงขลานครศรีธรรมราช ท่านประธานครับ คลองทั้งหมดนี้นะครับสามารถป้องกันน้ำท่วมภาคใต้ได้ นะครับความกว้างของคลองนะครับ นี่นะครับความกว้างของคลองครับ1กิโลเมตรนะครับ2คลองความยาว135กิโลเมตรนะครับคลองเล็กกว้าง150เมตรนะครับยาว135กิโลเมตรแล้วก็จะมีจุดเชื่อมกันเหมือนเวนิสตะวันออกอันนี้แหละครับจะเป็นเมกะโปรเจกต์ที่จะช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วม ของภาคใต้อย่างยั่งยืน แล้วจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษใหม่ของโลกนะครับตรงนี้จะ สร้างเม็ดเงิน มหาศาลจะเป็นศูนย์กลางของโลกใหม่ ดังนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องคนใต้นะครับที่ดู การอภิปรายการแก้ปัญหาน้ำท่วมของภาคใต้ในวันนี้สิ่งที่ท่านต้องการสิ่งที่ท่านอยากได้ วันนี้มันถึงเวลาแล้วว่า คลองไทยจะต้องกำเนิดขึ้น ถ้ารัฐบาลหรือท่านประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่สนใจคลองไทยนะครับพี่น้องชาวใต้ก็ไปโทษท่านประยุทธ์ก็แล้วกันเพราะว่าแนว 9A นี้นะครับเป็นการศึกษามา หลายสิบปีนะครับตั้งแต่สมาชิกวุฒิสภา 247 248 ได้ศึกษาไว้แล้วว่า แนว 9A ซึ่งอยู่รอยตะเข็บของ5จังหวัดนี้ เป็นเส้นทางเดินเรือใหม่ที่เหมาะสมที่สุดและเป็นศูนย์กลางของภาคใต้เป็นศูนย์กลางของโลกนะครับดังนั้น คณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับ หยุดที่สไลด์อันนี้นะครับเมื่อกี้นะครับที่มี4คลองนะครับ กรรมาธิการวิสามัญคลองไทยกำลังศึกษาแล้วก็จะสรุปแล้วนะครับในเดือนหน้านี้ว่า ความเป็นไปได้ในการขุดคลองแล้วจะมีรายได้จากเขตเศรษฐกิจพิเศษจากค่าผ่านคลองนะครับท่านประธานครับ ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับช่องแคบมะละกานั้นปีหนึ่งทำรายได้ถึง4ล้านล้านบาทนะครับ เรือ 200,000 ลำผ่านที่นั่นแต่ถ้ารวมทั้งประเทศอินโดนีเซียอีก2ช่องแคบคือช่องแคบลำบอกและช่องแคบซุนดาเรือผ่านไปผ่านมา 520,000 ลำ นะครับ ที่คลองไทย ที่เราเห็นนี้เรือทุกลำผ่านได้หมดครับ ปรากฏว่ารายได้เมื่อขุดคลองไทยแล้วก็เริ่มให้เรือผ่านได้นะครับภายใน5ปีเมื่อครบ5ปีแล้วรายได้ของประเทศไทยอยู่ที่8ล้านล้านบาท ต่อปีครับ เลี้ยงคนได้ทั้งประเทศ แล้วแก้ปัญหาน้ำท่วมของภาคใต้ได้ด้วย นะครับฝาก ท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับหลังจากที่กรรมาธิการวิสามัญสภาผู้แทนราษฎรได้สรุปเสนอท่านแล้วขอให้ท่านรีบดำเนินการนะครับเพื่อพี่น้องชาวใต้และแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทย ปลดหนี้สาธารณะ7ล้านล้านนะครับภายใน1ปีได้นะครับยังไงก็ฝากรัฐบาลว่าการแก้ปัญหาภาคใต้ที่ยั่งยืนคือคลองไทยที่เป็นเมกะโปรเจกต์ที่เป็นความหวังของพี่น้องชาวใต้ผมลงไปภาคใต้ไม่มีใครขัดข้องมีแต่คนเห็นด้วยและอยากจะให้ขุดให้รีบๆขุดนะครับขุด1เส้น2เส้น3เส้นไม่เป็นไรขอให้ได้ขุดนะครับจะแก้ปัญหาความยากจนแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ยั่งยืนนะครับขอบคุณท่านประธานครับ
เชิญท่านธีรพัฒน์ครับ